ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสู่การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบชนิดพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 5 บ้านโคกสาร ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสาครรุ่งเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการมอบปัจจัยการผลิตภายใต้โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อพัฒนาการเกษตรแบบแปลงใหญ่จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ปีการผลิต 2562 เพื่อเป็นการช่วยสนับสนุนเงินทุนแก่กลุ่มเกษตรกรยื่นกู้สินเชื่อแปลงใหญ่จำนวน 61 ราย วงเงิน 6,624,520 บาทในการนำไปซื้อปัจจัยการผลิตร่วมกันได้แก่เมล็ดพันธุ์ปุ๋ยสารกำจัดวัชพืชสารปรับปรุงบำรุงดินและกิจกรรมรวบรวมผลผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการลดต้นทุนการผลิตสร้างอำนาจในการต่อรองด้านการผลิตและเชื่อมโยงด้านการตลาดรับซื้อผลผลิตที่มั่นคงแน่นอนอย่างต่อเนื่องอันจะนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีของพี่น้องเกษตรกรตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมีนายชาครินอินอิ่มวรปราชญ์ในอำเภอชนแดนกล่าวรายงานวัตถุประสงค์นายสมานโกษาจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านโคกสารประธานแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ให้การต้อนรับพร้อมกล่าวว่าโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นเริ่มต้นดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2561 มีเกษตรกรเริ่มต้นโครงการ 200 ราย เนื้อที่เพาะปลูกประมาณ 5,000 ไร่ โดยพื้นที่ทั้งหมดของโครงการอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยการสนับสนุนจากภาครัฐเป็นระยะเวลา 3 ปี ซึ่งในช่วง 3 ปีได้มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมทั้งหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยทหารจากกองพันทหารสื่อสารที่ 11 กองพลทหารม้าที่ 1 รวมถึงภาคเอกชนร่วมส่งเสริมการผลิตส่งเสริมด้านการตลาดและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจต่างๆให้เป็นไปตามแนวทางในการพัฒนา 5 ด้านได้แก่การลดต้นทุนการเพิ่มผลผลิตการตลาดการบริหารจัดการและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตพร้อมกันนี้นายสาครรุ่งเรืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมคณะได้ร่วมตรวจติดตามฐานเรียนรู้ต่างๆภายในศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรซึ่งได้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อภายใต้ร่มพระบารมีด้วยการส่งเสริมให้ชาวบ้านได้เรียนรู้การปลูกพืชผักสวนครัวรู้กินได้และการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นการช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งด้วย
คืออันนี้ท่านนายกมานี้ด้วยท่านนายกจรีบุญยกของเราครับนายครับตรงนี้น้ำซับเลย
เราจะได้ดึงน้ำเอาไว้ใช้ขึ้นมา
อ๋อเขาบอกให้ขุดลึกๆหน่อยนะ
เนี่ย
ลึกเท่าไหร่
ตอนนี้ ปี60
อ๋อ60นี่เองนะ
59ครับปีเปิดแปลงใหญ่ แล้วก็ทำให้ดินเนี่ย มันลักษณะว่ามันจะมีความชื้น เนี่ยให้การสนับสนุนเรื่องการลด อันนี้ก็คือเป็นข้าวโพด
นา
ทำระบบ ทีละไม่เกิดทีละ8หัวไงแล้วก็ ไปเปิดแล้วก็ออกทีนี้มันก็จะออก ปลูกก็คือจะปลูกพ่อ2แถว แม่4แถว พ่อ1แถวแม่4แถวเหมือนกัน5ไร่ ครับแต่ คณะกรรมการและเกษตรกรภายใต้โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ตั้ง
ครับผม รอบนะคะหนึ่งสองสาม